มาแล้วกล้าพาไปไปทุกที่นะครับ ไปทุกที่ที่มีพ่อกับแม่ <laughs> นี่จุดชมวิวเนินนางพญานะครับเดี๋ยว เราไปอยู่ข้างบนกันนะครับ จุดชมวิวก็จะมีทั่วไปนะครับ นี่ดู จะนี่เลยนะครับโอ้เจอทะเล นึกว่ามาแล้วจะไม่ได้เห็นทะเลนะครับ มาเห็นแต่ไม่ได้ลงนะครับ ดู น้ำขุ่นนิดนึงนะครับน้ำขุ่น ก็มีจุดทั่วไปสวยอย่างนี้ เดี๋ยวเราขึ้นเนินไป ดูความสวยจริงนะครับ ขึ้นเนินก็จะมีบันไดแบบยาวๆแบบนี้นะครับ ก็จะมีการเดินแบบง่ายๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เดินก็จะเห็นวิวกันอยู่ทั่วๆนะครับ <laughs> แค่นี้ก็ยังปวดขาแล้วนะ นี่เรามาทางนี้นะ เรามาทางนี้ก็มีที่จุดชมวิวที่ว่าอยู่ติด ถนนก็เยอะอยู่นะ เยอะอยู่ รถขึ้นมาก็ขึ้นได้พอสมควรนะครับ นี่คือลานที่เราจอดรถนะครับ <laughs> ทำไมเขากุญแจมาคล้องไว้เยอะแยะเลยคืออะไร เราไม่รู้นะครับ รู้ธรรมเนียมอะไรของเขา นี่คือทะเลล้วนๆนะครับตรงนี้ มันก็จะเป็นเนินขึ้นมาพอได้นี่เนาะทำขึ้นมาก็ดีอยู่ เนินนางพญา จุดนี้เห็นกว้างนะครับ อาจจะเป็นเกาะเป็นแก่งเนาะ ตรงนู้นก็เป็นเกาะนะน่าจะเป็นเกาะของจันทร์เนาะ 2 3นี่นะครับ ก็จะเป็นเนินอยู่ ดูแล้วมองไม่เห็น นี่คืออะไรเนาะ น่าจะเป็นเกาะนะครับ หลายอันอยู่ตรงนี้อยู่ที่เขตจันทบุรีนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นเขตระยองนะ นี่ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็น ตรงนี้เป็นแหลมเนาะ เป็นแหลมแล้วจะมีตรงนั้นยังไม่พัฒนานะผมว่าอีกหน่อยก็จะไปพัฒนาตรงนั้นแหละ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยดูจะมองได้360องศามากกว่า หรือบางทีอาจจะทำสะพานไปถึงเกาะนู่นหรือเปล่า นะ เราว่าไปนู่นเลยนะ แต่ตัวนี้ที่เห็นก็คือนี่คือ กุญแจแห่งสายใยรักนะครับ มาคล้องกันไว้ที่นี่ ตายแล้ว <laughs> ไม่ได้พรากจากกันเลยตรงนี้ ก็สวยดีนะมุมนี้ สวยดีครับตรงนี้ ไปต่ำๆด้วยครับนี่เห็นคนนั่นเลย
เห็นอยู่ครับ ผมอยากให้เห็นมุมกว้างๆครับ สวยครับ จุดนี้สวยมาก โอ้โฮ ตาเล บ๊ายบายตาเล
เขาน่าจะทำนี่
ไปจ้า ไปต่อ โอ้ยคลื่นคลื่นคลื่น
หาดอะไรนี่
หาดสวนสนอยู่ระยองจ้า
หาดอะไร
นี่ค่ะ
ดี
หาดอะไรสักอย่างที่เราไม่รู้จักจ้า โอ้ย มีแต่รถนะคะ อันนี้ นี่ค่ะ แต่คลื่นนะ โอ้มีคนเล่นด้วยนะ
หาดคุ้งวิมานนะครับ
เออ หาดคุ้งวิมาน ใช่ใช่ใช่
มีคนเล่นด้วย
คนเล่นทะเล
ก็นึกว่าจะพามากินข้าวแบบนี้เลยกินข้าวร้านนั้นก็เลยถึงไปเลย แล้วก็งงง เราก็งงงง
พ่อใหญ่งอแงนะคะ โอ้นี่ไงน้าภัยจอดให้อยู่ไปลงไปเล่นน้ำไป ลงไปเล่นทะเลนะคะ2 นาทีนะคะขวดไปด้วยนะพ่อใหญ่นะ เอามาให้หลังบ้านด้วยน้ำ
ตอนนี้คือ หาดอะไรนะ
หาดคุ้งวิมาน
หาดคุ้งวิมานนะครับ ก็จะมีร้านอาหารอยู่ริมทะเลแต่เรา เวลาถ้าเราจะจอดเราต้องจอดทานอาหารนะครับ <laughs> ถึงจอดได้ถ้างั้นเขาก็บ่นเราเนาะ เราต้องมาจอดแถวนี้ซึ่ง ไม่มีร้านอาหารนะครับแล้วก็ เราอิสระที่จะจอดนะครับ ตรงนี้หาดคุ้งวิมานก็ลงทะเลได้นะครับ แต่น้ำไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะฤดูฝนอย่างนี้ โอ้สายตาเลยนะครับ น้ำคลื่นแรงหน่อยอุ้ยเด็กลงเล่นตรงนั้นแต่น้ำมันก็ดำปีเลยนะ <laughs> หน้านี้ทำไมน้ำดำอย่างนี้ ตัวหาดก็มีทรายนิดหน่อยนะครับพอได้เล่นโอ้ยเด็กเล็กๆเลย ลงไปเล่น อันตรายนิดนึงนะผมว่า ตัวนี้ก็จะมีสถานที่ มีร้านรวงนะ น่าจะเป็นของเอกชนนะครับฝั่งตรงข้าม เวียนหัวไหม <laughs> รู้สึกกล้องจะหมุนใหญ่ละ หมดเลยนะครับ โอ้สวยครับนู่นเกาะ1 2 3 3เกาะนะครับ4กับตัวนู้นแล้วอ่ะ ฝั่งนี้ชัดเจนนะครับ